สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ท่านอยู่กับช่อง YouTube ศรีนิลภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ และวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ จังหวัดนครปฐมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเดือน2เดือนที่ผ่านมานี้ศรีนิลภาพยนตร์ได้เข้าจังหวัดพื้นที่จังหวัดนครปฐมบ่อยมากนะครับ เพราะเป็นพื้นที่ที่มีการหันชน ของภาพยนตร์กลางแปลงบ่อยมาก และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง วันนี้เป็นวันที่ 15 เดือนมีนา 2566 นะครับ วันนี้มี 120 ดอก ฝั่งละ 120 ดอก เป็น power ของชาตรีนะครับ ที่เราไม่เคยไปถ่ายทำเลย แล้ววันนี้เราจะได้มาชมกัน ที่วัดทัพยายท้าวนะครับ จังหวัดนครปฐม เดี๋ยววันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาถึงแล้วครับท่านผู้ชมได้ยินเสียงลั่นแล้วนะฮะได้ยินเสียงลั่นแล้วดูบริเวณรถนะครับตอนนี้ รถจอดเต็ม พื้นที่เต็มถนนทั้งสองพื้นที่เลยครับท่านผู้ชม นี่รถจอดยาวเลยนะครับ เวลานี้เป็นเวลา 4:30 นะท่านผู้ชมนะ 16 นาฬิกานะท่านผู้ชมนะเนี่ย 16 นาฬิกานะ30 นาทีรถจอดเต็มพื้นที่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปในงานก่อนตอนนี้เสียงเงียบไปแล้ว แต่ก็คงจะอยู่ระหว่างการทดสอบหรือว่าเช็ค ระบบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปชมที่หน้างานเลยเดี๋ยววันนี้ได้ชมกันครับ ชาตรี120 ดอก ส่วนอีกฝั่งนั้นผมยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราไปชมหน้างานเลยไปเลยครับท่านผู้ชมไปเลยครับ โอเค วันนี้ให้พี่เครื่องปั่นไฟพี่เฝ้าเครื่องปั่นไฟนะเดี๋ยวให้พี่ฝากเครื่องปั่น พูดได้เลย ผมพูดไม่ค่อยเก่ง โอเค เดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์ให้เนาะโอเคโอเค ท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่เรามานะครับตั้งแต่ 4:30 นนะ จนถึงตอนนี้ประมาณ 18:30 น.ลั่นมาตลอดเลยครับท่านผู้ชม ลั่นมาเลยครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับเสียงลั่นมาตลอดเลยหันชนนะครับระยะเผาขนเลย ฝั่งละ120ดอก ระหว่างอภิชาติชาตรี ชวลิตดิจิตอล และวิริยะมนตรีนะครับ นี่ของชาตรีนะ เครื่อง power ชาตรีนะครับเนี่ย ได้ข่าวว่า power ชาตรี ใช้แค่ 2,000 วัตต์นะท่านผู้ชม แต่วันนี้หันชนกับ นี่ ชัชวาล บอยไฮโลครับ SAUN Power 12,000 วัตต์ แต่ละตัวของฝั่ง UN นะท่านผู้ชมนะ แต่วันนี้หันชนกับชาตรี ซึ่งผู้คนเต็มพื้นที่เลยท่านผู้ชม เกือบ2 ชั่วโมงที่ลั่นมานะครับท่านผู้ชมนะไม่ได้หยุดเลย ผู้คนแน่นสนามครับสุภาพบุรุษแน่นสนามมีทั้งเพศ ทุกวัยทุกเพศนะฮะที่เข้ามาชมในบริเวณงานวัดทัพยายท้าวนี่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้พักแล้วครับ พักยก ดื่มน้ำดื่มท่านะครับสำหรับอุปกรณ์ แก้ไขสำหรับท่านผู้ควบคุมดูแลอุปกรณ์นะครับตอนนี้ก็ได้พักแล้ว เดี๋ยวเราผมขอพาท่านผู้ชมเดินชมรอบๆบริเวณงานก่อนนะครับว่าแต่ละหน่วยนั้นใช้ power กี่ตัวและใช้ลำโพงแบบไหนนะครับ ส่วน UN นี่เราเข้าใจอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะว่า เป็น power ของ UN เลยนะครับ 12,000 วัตต์เลยนะครับ ของ UN แท้เลยครับนี่ ฝั่งของชัชวาล บอยไฮโลนะครับ ควบกับ นครภาพยนตร์นะท่านผู้ชมนะซึ่งนครภาพยนตร์กับ เครื่อง UN นี่ หันชนบ่อยเลยครับ นี่ 12,000 วัตต์ครับท่านผู้ชม 12,000 วัตต์แต่ละตัวนะ ซึ่ง นครภาพยนตร์นี้ หันชนมาประจำเลยครับท่านผู้ชม 120 ดอกวันนี้ก็มาหันชนอีกนะครับ และที่วัดม่วงตะลดนะท่านผู้ชมนะเข้าไปชมใน YouTube ของศรีนินภาพยนตร์ได้นะ ทางม่วงตะลดเราก็ไปถ่ายทำมานะครับที่ นคร UN ชนกับสออินเตอร์นะ ฝากท่านผู้ชมเข้าไปติดตามทางเพจของศรีนินภาพยนตร์ด้วยนะ เพราะว่าทาง YouTube นี่เราลงเพลงลูกทุ่งไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมเข้าไปติดตามทางเพจของศรีนินภาพยนตร์นะ เดี๋ยวพักตอนนี้พักยกอยู่ นะพักยกอยู่ ฝั่งชาตรีก็พักยกฝั่งนครยูเอ็นก็พักยกนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมยังไม่หนีเลย ยังไม่หนีไปไหนเลยนะครับไม่ได้รับประทานข้าวปลาอาหารกันเลยครับลั่นมาตั้งแต่ 4:30 นจนมาหยุดเอาตอนนี้ครับ 1 ทุ่มแล้วท่านผู้ชม คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่วัดทัพยายท้าวนะครับนี่ฝั่ง UN นะ ลำโพงคงจะดูไม่ทันแล้วท่านผู้ชมนะเพราะว่ามืดแล้ว ใช้ระบบ SA นะน่าจะเป็นดอก 24ส่วนเสียงกลางก็ใช้ หกเหลี่ยมปากแต่ชักยาวเลยนะครับนี่ เสียงแหลม ก็ใช้เป็น หัวจรวดเดี๋ยวเราไปดูฝั่งของชาตรีก่อนนะท่านผู้ชมนะนี่คือท่านผู้ชมยัง FC ของแต่ละหน่วยยังเต็มสนามอยู่เลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเดินไปฝั่งของอภิชาติชาตรีก่อนนะครับเดี๋ยวเดินชมไปเรื่อยนะท่านผู้ชมครับ วันนี้ ลั่นกันดึกแน่นะท่านผู้ชมนะลั่นกันสนั่นแน่ แต่ละหน่วยนั้น สู้กันแบบระยะเผาขนเลยฮะ120 ดอกนะครับ ส่วนของชาตรีนี่น่าจะใช้ตู้ของชาตรีเลยนะครับแล้วก็บวกกับ ทีมงานของชวิรชัยนะ ทีมงานโด่งดังระดับประเทศเลยนะชวิรชัยนี่ซึ่งเป็น วงการที่ เกิดมาตั้งแต่ต้นๆเลยนะฮะ แต่ระยะหลังท่านก็ มีรุ่นลูกขึ้นมาทำแล้วครับรุ่นลูกขึ้นมาทำแล้ว นี่ครับเครื่อง power ของแบรนด์นะ แบรนด์ของชาตรีเลยนะท่านผู้ชมนะ ชาตรีนี่ไม่เหมือนชาวบ้านนะ ใช้ระบบตั้งนะท่านผู้ชม ตั้งเหรียญบาทเลยนะครับไม่ได้นอนนะตั้งเหรียญบาทเลย นี่คือชาตรีนะครับ อภิชาติชาตรีชวลิตดิจิตอลนะครับวิริยะมนตรีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการ ควบหรือเปล่านะครับ เป็นการควบนี่ เดินดูรอบๆเลยครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ แท่นของชาตรีนี่ จะเป็นสถานที่ที่ ระบายอากาศได้ดีมากเลยนะท่านผู้ชมนะ เสียงนี่ไม่ต้องห่วงครับ นี่คือชาตรีนะครับ เป็นประวัติมายาวนานเลยนะครับ power band ของชาตรีนี่ โด่งดังมาเมื่อระยะ โอ้จะ 20-30 ปีแล้วมั้งนี่นะฮะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆก่อนนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้อยู่ระหว่างพักยกนะครับ ท่านผู้ชมไม่หนี FC ไม่หนีไปไหนเลยครับท่านผู้ชม FC ยังแน่นสนามอยู่ครับแต่ดีครับวันนี้เป็นสนามหญ้านะ ผู้ใหญ่ทาง ฝ่ายชาตรีแล้วก็ฝ่ายนคร UN ก็มากันครบเลยครับ มาเพื่อจะมา ช่วยนะครับมาช่วยเพราะว่า120 ดอกนี่เป็นงานใหญ่120 ดอกเท่ากันนะท่านผู้ชมนะ เสียงกลางของชาตรีน่าจะเป็น ปากแต่เหมือนกันนะท่านผู้ชม ออกสีดำครับชักยาวหมดเลยครับ นี่มาดูพี่ๆของชอวีรชัยนะอยู่ด้านหลังเลยนะเนี่ย พี่ใหญ่ชอวีรชัย กำลังให้สัมภาษณ์ ช่องพิธิพัฒน์อยู่นะครับ ช่องพิธิพัฒน์พิตะอยู่ระหว่างการสัมภาษณ์ชอวีรชัยอยู่นะครับ นี่คือ FC นะครับ บรรดา FC ทุกท่านนะครับอยู่ ไม่ขยับไปไหนเลยนะท่านผู้ชมนะ วันนี้เต็มสนามครับระยะเผาขน เต็มสนามเลยนะท่านผู้ชม ใช้เครื่องปั่นฝั่งของ ชัชวาล บอยไฮโลใช้เครื่องปั่นของ คุณพี่ประสงค์นะกำนันยุ่ง พี่ประสงค์ ส่วนของ ชาตรีใช้ของสอไกสอนนะท่านผู้ชมนะเครื่องปั่น มี วันนี้อาจจะเป็นช่วงส่งท้ายเดือนของ เริ่มต้นของเดือนมีนาเอาง่ายๆเลย มีการหันชน120 ดอก นี่คืองานที่วัดทับยายท้าวจังหวัดนครปฐมนะท่านผู้ชมคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายครับ แล้วเมื่อตอนช่วงหัวค่ำผมได้เดินทางไปดูที่ หน่วยหนังของวิเชียรกรุ๊ปนะที่จอที่ฉายอยู่ฝั่งโน้นเป็นหนังประจำงานนะครับท่านผู้ชมนะเป็นหนังประจำงานวิเชียรกรุ๊ป เป็น ทีมงานของในนครปฐมเหมือนกัน พี่สมอ๋อสวัสดีพี่สมโอ้โหวันนี้เจอพี่สมครับนี่พี่สมนี่คือ FC ทุกๆหน่วยเป็นไงบ้างฟังแล้วเป็นไงบ้าง
คืนนี้ชัชวาลดีครับ
เป็นไง
ชัชวาลแรงมาก
แรงมาก
แต่ความเพาะชาตรีก็เพาะ
อ๋อชาตรีเพราะชาตรีนี่เป็นเครื่องเสียงมานานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมได้ยินมานานแล้วนะ
ประมาณ30-40 ปีแล้ว
นั่นน่ะผมพูดไม่ผิดแต่ไม่มีโอกาสได้หันชนเนาะ
ผมมีชนบ่อยเลย
ชาตรีเนี่ยนะ
เป็นเครื่องเสียงที่รุนแรงมากมีงานเนี้ยที่ด้อยกับเขา
อ๋อเหรอ
ไม่ธรรมดาไม่เคยแพ้เขาเลยนะ
ได้ข่าวว่าเครื่อง 2,000 วัตต์นะ จริงหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยตัวก็2,000 วัตต์
จริงหรือเปล่าเนี่ย
เรื่องจริงจริง
เนี่ยนะ นี่ครับท่านผู้ชม ผมก็เพิ่งจะเห็นกับตานะศรีนิลภาพยนตร์เพิ่งจะเห็นชาตรีเครื่อง 2,000 วัตต์มาชนกับเครื่อง 12,000 ของ UN ไม่ธรรมดา
วันนี้มันคืนนี้มันมีปัญหา
แล้วเพลงลูกทุ่งจะออกไหมเนี่ย
ลูกทุ่งสบายมากเลยชาตรีกินขาด
เหรอ อ๋อชาตรียิงขาด
ความเพาะ
อ๋อเหรอความเพราะ
ถ้าความรุนแรง
นี่คือพี่สมนะครับพี่สมคน นครปฐมเลยผมไปถ่ายทำมาเจอพี่สมบ่อยเอ้นี่ก็เจอกับลูกสาวเนี่ยรู้จักกันแล้วผมกับลูกสาวนี่พี่สมรู้จักกันเลย <laughs> ก็ เอานิดหนึ่งว่า นครเป็นไง
เบสแรงมาก เบสแรงแต่ว่าความเพาะสู้ของชาตรีไม่ได้ ก็ได้แต่แรงจริงแต่ความเพาะความนุ่มนวลสู้ชาตรีไม่ได้ แต่ชาตรีคืนนี้เขาได้ฮอน เบสฮอนทางนู้นแต่ด้อยกว่าทางนี้
ก็คือนี่จาก ผู้ฟังระดับต้นๆของระดับหันชนเลยนะเจอทุกงานเลยนี่
ผมดูเครื่องเสียงแข่งมาประมาณ 35-36 ปีแล้ว
เนี่ยนะ35 36 ปีแล้ว
หรือจะเกินกว่านั้นก็ไม่รู้นะตั้งแต่เครื่องเสียงชาตรีเล่นใหม่ๆอ่ะ
อ๋อเหรอ อ่ะงั้นแนะนำตัวเลยแนะนำตัวเลยว่าพี่ที่ไหนอยู่ที่ไหนยังไงอ่ะพูดมาเลย
บ้านผมก็อยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆกับวัดทัพยายท้าวเนี่ย
มีหนังไหมมีหนังไหม
ผมไม่มีหนังครับ
อ๋อไม่มีหนังแต่ชอบ
ชอบ
เนาะ นี่คือคุณพี่สมนะครับ FC ทั้งสองฝั่งนะครับคุณพี่สมนี่คือผู้ที่ ไปติดตามชมรายการหันชนมาประจำไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงบ้านหรือว่าเครื่องเสียงภาพยนตร์นะพี่สมนี่คือเป็นผู้ที่ไปคว่ำบอร์ดอยู่กับวงการหันชนมาประจำยังไงขอกราบขอบคุณคุณพี่สมที่ได้เดินผ่านมาให้ทักทายนะครับยังไงก็ฝากผมกับลูกสาวด้วยนะว่าแถวนครปฐมนี่ไม่มีเพื่อนนะ <laughs> ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บภาพก่อนนะพี่สมนะครับผม นี่เดี๋ยวเรามาดูกัน หัวจรวดครับท่านผู้ชม หัวจรวดนะนี่ชาตรีนะ ทีมงานของชาตรี ขึงเชือกไว้นะครับท่านผู้ชมนะเพื่อป้องกัน ท่านที่เข้าไป ใกล้ระยะนะครับนี่คือเข้าไป อันตรายเลยนะครับเพราะว่าตู้นี้อยู่ระหว่างการเปิดเพลงนี้มันอันตรายนะครับเกิดจะล้มจะโค่นลงมาเราก็หลบไม่ทันนะฮะยังไงก็หลบไม่ทัน เดี๋ยววันนี้คงจะมีเพลงลูกทุ่งอีกช่วงระยะหนึ่งเนาะ ผมขอโอกาสพักเสียงตรงนี้ก่อน ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมออกมายืนอยู่ด้านนอกนะ อยู่ติดถนน ฝั่งทางซ้ายมือผมนี่จะ ไปสพอ.พงมะเดื่อนะท่านผู้ชมนะ ส่วนด้านขวามือนี่จะออกไปทางเส้นมาลัยแมน เพชรเกษมนะเข้านครปฐม ซึ่งช่วงนี้อยู่ระหว่างการพักยกของทั้งสองทีมทั้งสองหน่วย ระหว่างชัชวาล บอยไฮโลกับ อภิชาติ ชาตรี นะครับ อยู่ระหว่างการพักยก ซึ่งสู้กันมาแบบโอ้โห ไม่ต้องหายใจหายคอกันเลยท่านผู้ชม และตอนนี้ผู้คนเต็มพื้นที่แล้วครับสถานที่จอดรถข้างถนนนี่สองฝั่งเลยนะครับนี่ท่านผู้ชมดูนะฮะ สองฝั่งถนนนี่ยาวเหยียดเลยครับท่านผู้ชม ไม่มีที่จอดนะครับบริเวณงานนี้ไม่มีที่จอดรถแล้วและด้านในวัดก็จะเป็นร้านค้านะครับร้านอาหารนะซ้ายขวานี่เต็มไปหมดเลยฮะท่านผู้ชมนะ ที่มาชมผลงาน ฝั่งของอภิชาติชาตรีและ ชัชวานบอยไฮโล ฝั่งละ 120 ดอกนะท่านผู้ชมนะซึ่งเป็นงานที่วัดทัพยายท้าวคืนสุดท้ายครับวันนี้เป็นคืนสุดท้ายนะ ซึ่ง ก่อนที่ผมจะจบคลิปผมขอจบคลิปตรงนี้เลยนะครับว่า เดี๋ยวเราจะมีเพลงลูกทุ่งของแต่ละหน่วยนะครับผมจะเก็บเพลงลูกทุ่งทุกหน่วย ให้ท่านผู้ชมไปรับชมกันในเพจของศรีนิลภาพยนตร์นะไปติดตามในช่องเพจของศรีนิลภาพยนตร์ได้เลยเพราะว่าช่อง YouTube เราลงไม่ได้ครับติดลิขสิทธิ์แน่ๆยังไงผมก็ขอฝากท่านผู้ชมว่า ถ้าอยากฟังเพลงลูกทุ่งในหันชนคืนนี้ให้ไปติดตามทางเพจของศรีนิลภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยไปทุกเพลงเลยครับเราจะเก็บให้ท่านทุกเพลงเลย นะครับวันนี้หายใจไม่ได้นะครับนี่แน่นหน้าอกแล้ววันนี้แน่นหน้าอกมาก ยังไงผมก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเก็บดูภาพกว้างๆของค่ำคืนนี้ไปก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่วัดทัพยายท้าว 120 ดอกทั้งสองฝั่งระหว่างชาตรีกับชัชวานไม่ใช่ชาตรีอภิชาติชาตรีกับชัชวานบอยไฮโลนะครับก็ขอกราบขอบคุณนะที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ศรีนิลภาพยนตร์ก็ขอสวัสดีทุกท่านครับลาไปแล้วนะครับบ๊ายบาย